สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูออฟค่ะ สำหรับชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเราได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์กันไปแล้วใช่ไหมคะเราก็พอทราบกันไปแล้วเนาะว่าอะไรบ้างที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างเราเราจะสามารถเจริญเติบโตแข็งแรงได้ต้องอาศัยปัจจัยใดบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีเนื้อหาที่ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะจะมา สอนเสริมให้กับนักเรียนนะคะให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า มีปัจจัยอะไรบ้างในการดำรงชีวิตและแต่ละปัจจัยนั้นสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราอย่างไรนะคะแต่ก่อนอื่นวันนี้คุณครูมีเรื่อง เล่าของเด็กชายคนหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
บาสชอบกินอาหารฟาสต์ฟู้ดทุกวัน เฟรนช์ฟราย ไก่ทอด โดนัท บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และน้ำอัดลม วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 9 10 เวลาผ่านไป ผ่านไป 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 และผ่านไป บาสกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทุกวันจึงทำให้บาสอ้วน บาสควรกินอาหารที่มีประโยชน์และครบ 5 หมู่นะ บาสเปลี่ยนมากินอาหารที่มีประโยชน์ ข้าวกล้อง ผักสด ปลานึ่ง ผลไม้ ต้มจืด และน้ำเปล่า นอกจากกินอาหารครบ5หมู่แล้ว เราควรปฏิบัติตนดังนี้ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้วหรือตามที่ร่างกายต้องการ และกินอาหารสุกปรุงใหม่ๆ เมื่อนักเรียนดูแลตัวเองอย่างเหมาะสมแล้ว ร่างกายของนักเรียนก็จะเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตนเองอย่างเหมาะสม เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กชายบาสรับประทานอาหารครบ5หมู่หรือไม่คะ และบาสออกกำลังกายเพียงพอหรือไม่ การปฏิบัติตนของบาสนั้นเหมาะสมกับการดูแลสุขภาพหรือเปล่าคะ จะเห็นได้ว่าในการรับประทานอาหารนั้น นอกจากเราจะเลือกรับประทานอาหารได้ครบ5หมู่แล้วนะคะ การบริโภคหรือการรับประทานอาหารที่ มีปริมาณเพียงพอเหมาะสมต่อความต้องการของร่างกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าเรารับประทานอาหารมากจนเกินไป ก็จะก่อให้เกิดภาวะของความเป็นโรคอ้วนนะคะ ถ้าเราบริโภคอาหารน้อยเกินกว่าที่ร่างกายของเราต้องการ ก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นการเดินการวิ่ง การออกกำลังกาย การ เรียนหนังสือนะคะ คนที่บริโภคอาหารไม่เพียงพอ คือกินน้อยเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้มีอาการอ่อนเพลียนะคะ ไม่มีแรงนะคะ หรืออาจจะทำให้ ถึงกับหมดสติหรือเป็นลมล้มไปเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตของเรานะคะ ก็จะเป็นอาหารนะคะ เลือกทานให้ครบ5หมู่แล้วก็อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนต่อไปในวันนี้นั้น จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งจะเป็นปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำและอากาศค่ะ เราไปดูกันว่าน้ำและอากาศเกี่ยวข้องและสำคัญกับการดำรงชีวิตของเราอย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มี 3 ประการได้แก่ อาหาร น้ำ และอากาศค่ะ นักเรียนเคยสงสัยหรือไม่คะว่า หากมนุษย์เราไม่รับประทานอาหารเป็นเวลานานถึง 3 สัปดาห์ จะตายหรือไม่นะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อาหารเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และดำรงชีวิตอยู่ได้ อาหารที่มนุษย์ควรรับประทานและมีประโยชน์ต่อร่างกายคือ อาหาร 5 หมู่นั่นเองค่ะ หมู่ที่ 1 นม ไข่ เนื้อสัตว์ต่างๆ ให้สารอาหารประเภท โปรตีน ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ หมู่ที่ 2 ข้าว แป้ง เผือก มัน และน้ำตาล ช่วยให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตและช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายค่ะ หมู่ที่ 3 พืชผักต่างๆ ให้สารอาหารประเภท วิตามินและเกลือแร่ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติและสร้างภูมิต้านทานโรคได้ด้วยค่ะ และหมู่ที่ 4 นะคะ ผลไม้ต่างๆ ให้สารอาหารประเภท วิตามินและเกลือแร่ และยังช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ และสร้างภูมิต้านทานโรคได้ด้วยค่ะ ส่วนอาหารในหมู่ที่ 5 นั้นได้แก่ไขมันจากพืชและสัตว์ ให้สารอาหารประเภทไขมัน สารอาหารกลุ่มนี้ช่วยให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ ใน 1 วัน มนุษย์ควรรับประทานอาหารวันละ 3 มื้อ ได้แก่ มื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็นค่ะ มื้อเช้าเป็นมื้ออาหารที่สำคัญที่สุด เพราะขณะที่เรานอนหลับ ร่างกายของเราจะไม่ได้รับสารอาหารอะไรเลยตลอดทั้งคืน เมื่อตื่นนอน ร่างกายจึงต้องการสารอาหารเพื่อทำให้พลังงาน และใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งวันค่ะ ตัวอย่างเมนูอาหารเช้าที่ควรรับประทาน เช่น โจ๊กหมูใส่ไข่ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่ามีทั้งคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนรวมไปถึงวิตามินจากผักด้วยค่ะ ส่วนเมนูที่ 2 คือ ต้มเลือดหมูใบตำลึง เมนูที่ 3 ค่ะ อาหารธัญพืชกับนมจืด เมนูที่ 4 แซนด์วิชไก่ เมนูที่ 5 ข้าวไข่เจียวใส่ผักราดข้าว และเมนูที่ 6 ค่ะ สลัดผักผสมเนื้อไก่ นักเรียนเห็นผู้ชายในภาพนี้ไหมคะ เขาเดินอยู่กลางทะเลทรายที่แห้งแล้ง เขาอิดโรยมากและเหนื่อยมากจากการเดินด้วยระยะทางที่ยาวไกลและสภาพอากาศที่ร้อนนะคะ ตอนนี้เขากำลังต้องการน้ำ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมมนุษย์เราต้องดื่มน้ำ แล้วทำไมนะ มนุษย์ควรดื่มน้ำสะอาด อย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว หรือตามที่ร่างกายของเราต้องการค่ะ เนื่องจากน้ำเป็นปัจจัยหลักสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ช่วยให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างปกติค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าในภาพนะคะ เขาดื่มน้ำทั้งหมดวันละ 8 แก้ว ประโยชน์ของน้ำช่วยให้ร่างกายสดชื่น ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ช่วยในกระบวนการขับถ่ายของเสียในร่างกายค่ะ และสุดท้ายช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนั่นเองค่ะ ดื่มน้ำอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ 1. ดื่มน้ำสะอาดและมีอุณหภูมิปกติ และ 2. ค่อยๆจิบน้ำ อย่าดื่มทีละมากๆ 3. หลังตื่นนอนดื่มน้ำ1แก้ว 4. หลังอาบน้ำดื่มน้ำอีก1แก้วค่ะ 5. ก่อนทานอาหาร 30 นาที ควรดื่มน้ำ1แก้วค่ะ 6. หลังทานอาหารดื่มน้ำ1แก้วค่ะ และ 7. ก่อนเข้านอนควรดื่มน้ำ1แก้วค่ะ เด็กๆ เคยสงสัยหรือไม่คะว่า หากมนุษย์กลั้นหายใจเป็นเวลานานๆ จะตายหรือไม่ คำถามนี้ก็น่าคิดนะคะ อากาศมีความจำเป็นและสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราอย่างไร อากาศมีอยู่รอบๆตัว ถ่ายเทได้ตลอดเวลา ต้องการที่อยู่ ไม่มีสี ไม่มีรส และไม่มีกลิ่นค่ะ อากาศประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆ ได้แก่ แก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน แก๊สอื่นๆ รวมทั้งฝุ่นละอองและไอน้ำด้วยค่ะ ส่วนประกอบในอากาศที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ จะมีส่วนประกอบที่เป็นแก๊สไนโตรเจน ในปริมาณที่มากที่สุด รองลงมาก็จะเป็นแก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะ ที่มนุษย์ใช้ในการหายใจ ความสำคัญของอากาศต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ต้องการอากาศในการหายใจ เพราะแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศมีความสำคัญต่อระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายนั่นเองค่ะ หากร่างกายได้รับอากาศไม่เพียงพอ อาจทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่น อ่อนเพลียหรือปวดกล้ามเนื้อ มึนศีรษะ หายใจไม่สะดวก ระบบไหลเวียนโลหิตผิดปกติ อาจหมดสติได้นะคะ จากการขาดอากาศหายใจนะคะ หรือยิ่งหนักไปกว่านั้นนะคะ อาจจะทำให้ถึงแก่ความตายได้ด้วยนะคะ เมื่อร่างกายของเราขาดอากาศหายใจนั่นเองค่ะ มนุษย์มีการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะได้รับอาหาร ดื่มน้ำสะอาด และมีอากาศหายใจในทุกๆวันค่ะ เรามาดูกันนะคะ ตอบข้อสงสัยของเด็กๆกันค่ะ หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา 3 สัปดาห์ จะตายหรือไม่ คำตอบก็คือ มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ 3 สัปดาห์ โดยไม่กินอาหาร จากนั้นร่างกายก็จะซูบผอมอ่อนเพลีย แล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะ ส่วนข้อที่ 2 นะคะ คำถามที่ว่าทำไมนะ มนุษย์ต้องดื่มน้ำค่ะ เรามาดูคำตอบกันนะคะว่าเพราะเหตุใด การที่ร่างกายของมนุษย์จำเป็นต้องดื่มน้ำ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติค่ะ โดยส่วนประกอบในร่างกายนะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำเป็นหลักค่ะ ส่วนคำถามข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็เป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับว่า หากมนุษย์กลั้นหายใจเป็นเวลานานๆ จะตายหรือไม่ เด็กๆคิดเห็นยังไงคะกับเรื่องนี้ คำตอบนะคะ หากมนุษย์ขาดอากาศหายใจเพียง 4-5 นาที อาจทำให้เกิดการทำงานของสมองผิดปกติไปตลอดชีวิตนะคะ หรืออาจทำให้เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหากันไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นั้นนะคะ นอกจากการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วนะคะ การดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละวันนั้นก็สำคัญนะคะ รวมไปถึงอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ก็สำคัญโดยเช่นกันนะคะ อากาศที่บริสุทธิ์หมายถึง อากาศที่ไม่มีฝุ่นควัน ไม่มีมลพิษ ไม่มีกลิ่นเน่าเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งการเลี้ยงสัตว์ หรือการทำปศุสัตว์ตามบ้านเรือนตามหมู่บ้านพวกนี้นะคะ ถ้ามีกลิ่นเหม็นนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบการทำงานของระบบหายใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพนะคะ นอกจากปัจจัยทั้ง3อย่างแล้ว สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ และช่วงนี้นะคะ ในสภาวะการโควิดนะคะ คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือทุกครั้งที่สัมผัสหรือหยิบจับสิ่งของนะคะ รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการไปในบริเวณที่ผู้คนแออัดจำนวนมากค่ะ และท้ายที่สุดนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดตามลิงก์ที่คุณครูส่งให้ในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ